สายการเรียนพละของแต่ละคนในโรงเรียน ลุย อืม
หนึ่ง สายขยันจริงจัง เก็บทุกเรี่ยวแรงมาเพื่อวิชาพละเท่านั้น ผู้ชาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้กันหมดไหมคะ
เต็มที่เหรอ
เหนื่อย ไม่เป็นไรเฝ้ารอมาทั้งอาทิตย์แล้ว
สอง สายเหนื่อยง่ายพลังน้อย เหงื่อยังไม่ทันออกก็เหนื่อยซะแล้ว
ครูหนูไม่อยากเล่นแล้ว หมดคาบหรือยังเนี่ย
สาม สายขี้เกียจ
เออนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเสิร์ฟลูกแบด
ไม่อยากเรียนเลยปะเนี่ย ครูครับ ขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ ปวดท้องผมไปแป๊บเดียว ขอบคุณครับ ฝากหน่อยนะ
A few moments later.
นี่ที่ครูสอนน่ะ กลับไปฝึกกันด้วยอ่ะ
ปวดท้องแบบไหนวะเนี่ย หมดคาบแล้วเนี่ย
ขอครูแล้ว
โคตรเวอร์เขาเลิกกันแล้วค่ะเขาเลิกกันแล้วค่ะกลับห้องเรียน
ไปตีแบดไหมไปตีแบดตีแบด
สี่ สายเท
เฮ้ย นี่วันนี้มีเรียนพละเหรอเนี่ยจำวันผิดอะนึกว่าวันนี้วันจันทร์
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่ต้องมาฟอร์มใส่ผิดหรอกรู้ว่าขี้เกียจเรียน ผู้ผู้หญิงก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ครูขาหนูอยากเรียนมากๆเลย เสียดายจังเลยค่ะ อดเรียนเลย